สวัสดีครับผมทนายไอทีนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนข่าวดีคนจนครม.ต่ออายุ2สิทธิ์อีก1ปีกดเป็นเงินสดได้ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับก่อนหน้านี้ผมทำข่าวนะครับว่าบัตรคนจน4สิทธิ์จะโอนในเดือนกันยายนเป็นเดือนสุดท้ายนะครับและผมก็ยังบอกอีกนะครับว่าในระหว่างที่สิทธิ์จำนวน4สิทธิ์นี้ยังไม่ถึงกำหนดวันนะครับรัฐบาลอาจจะใจดีต่ออายุให้นะครับปรากฏว่าเป็นอย่างที่ผมพูดจริงๆนะครับวันนี้รัฐบาลได้ต่อให้อีก2สิทธิ์นะครับ นี่นะครับจากบางกอกอินไซต์นะครับบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฮค่าน้ำฟรีค่าไฟฟรีขยายไปถึงกันยายนปี 64 ข่าวเมื่อวันที่ 22 กันยายน 63 นะครับเฮครม.เห็นชอบขยายมาตรการค่าน้ำฟรีค่าไฟฟรีของผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกไปอีก1ปีถึงเดือนกันยายน 64 เงื่อนไขเหมือนเดิมกดเป็นเงินสดได้นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 22 กันยายน 63 ว่า วันนี้ที่ประชุมครม.มีมติขยายมาตรการช่วยเหลือค่าน้ำฟรีและค่าไฟฟรี สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนออกไปอีก1ปีจากเดิมต้องสิ้นสุดในเดือนกันยายนปี 63 ก็จะขยายไปที่กันยายน 64 แทนนะครับโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิประโยชน์เท่าเดิมก็คือผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือนติดต่อกันโดยจะมีกติกาดังนี้นะครับก็คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิประโยชน์เท่าเดิมก็คือ ผู้ใช้ไฟฟ้าถ้าไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือนติดต่อกันหรือใช้ไฟฟ้าเกิน 50 หน่วยต่อเดือนก็สามารถใช้ไฟฟรีภายในวงเงิน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสรุปง่ายๆก็คือ 230 บาทเหมือนเดิมนะครับส่วน 50 หน่วยนี้ไม่ต้องสนใจนะครับยังไงเราก็ใช้ฟรีอยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าอย่าให้เกิน 230 บาทต่อเดือนนะครับแต่หากใช้เกินวงเงินที่กำหนดผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็จะต้องเป็นผู้จ่ายค่าไฟฟ้าทั้งหมดส่วนด้านค่าน้ำประปาสามารถใช้น้ำประปาฟรีภายใต้วงเงิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน หากใช้เกินวงเงินที่กำหนดผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะต้องเป็นผู้จ่ายค่าน้ำประปาทั้งหมดเองค่าน้ำนี้ไม่มีกำหนดเป็นหน่วยนะครับก็จำไว้ง่ายๆนะครับว่าอย่าใช้ให้เกิน100 บาทถ้าเกินแล้วเราก็ต้องจ่ายเองนะครับค่าน้ำฟรีไฟฟรีของบัตรคนจนคืออะไรในวันที่ 18 ของทุกเดือนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับวงเงินช่วยเหลือ2รายการ ซึ่งสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้สูงสุดคือ330 บาทได้แก่ ค่าน้ำประปาฟรี 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ได้รับสิทธิ์ก็คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ 100 บาท และจะลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เมื่อบิลค่าน้ำมา ผู้ได้สิทธิ์จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูล และทำการโอนเงินสดให้กับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐภายในวันที่ 18 ของทุกเดือน แล้วก็สามารถนำบัตรมากดเงินสดใช้ได้เลย ส่วนค่าไฟฟรีไม่เกิน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ 230 บาท และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามาก็ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูล และก็จะทำการโอนเงินสดให้กับเข้าบัตรภายในวันที่ 18 ของทุกเดือน แล้วก็สามารถนำบัตรมากดเป็นเงินสดใช้ได้เลยเหมือนกัน แต่เงินที่จะโอนเข้ามานะครับ ไม่ได้หมายความว่าทุกท่านจะได้ 100 บาทหรือ 230 บาทนะครับ ต้องอยู่ที่ว่าท่านใช้ไฟไปเท่าไหร่ใช้น้ำไปเท่าไหร่ด้วยนะครับ อย่างเช่นท่านใช้ไฟแค่ 100 บาท ใช้น้ำแค่ 50 บาท ท่านก็จะได้ค่าไฟคืน 100 บาท ค่าน้ำคืน 50 บาทนะครับ เท่าที่ท่านจ่ายจริงนะครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับ สิทธิ์บัตรคนจนที่หมดไป 5 สิทธิ์นะครับ ตอนนี้ก็ได้กลับมาแล้ว 2 สิทธิ์นะครับ ยังเหลืออีก 3 สิทธิ์ที่รัฐบาลยังไม่ต่ออายุให้นะครับ ถ้ามีข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับสิทธิ์ใดๆ เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้นะครับ ผมจะนำมารายงานให้ท่านผู้ชมทราบโดยด่วนเลยนะครับ กดติดตามช่องผมไว้ได้เลยด่วนครม.เคาะแจกเพิ่ม 7 กลุ่ม เยียวยาโควิด วันนี้คณะรัฐมนตรีนำโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ก็ได้มีมติเห็นชอบเคาะแจกเงินเยียวยาแล้วก็เป็นค่าตอบแทนให้กับกลุ่มบุคคลทั้งหมด 7 กลุ่มรายละเอียดปรากฏตามนี้นะครับ จากประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะครับ จ่ายค่าตอบแทนพิเศษ อสม.กำนันผู้ใหญ่บ้านสู้โควิด ข่าววันที่ 22 กันยายน 63 นะครับ คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ จ่ายค่าตอบแทนพิเศษ อสม.กำนันผู้ใหญ่บ้านสู้โควิด เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2563 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติเห็นชอบโครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในชุมชนของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข เพื่อตอบแทนให้อสม.และอสส.รวมจำนวนไม่เกิน 1,050,306 คนต่อเดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคม 63 กรอบวงเงินไม่เกิน 675.4590 ล้านบาท สรุปแล้วก็คือคนละ 500 ต่อคนต่อเดือนนะครับ เดือนตุลาคม พฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคม 3 เดือนก็ได้คนละ 1,500 บาท เนื่องจากอสม.ถือเป็นกลไกสำคัญในพื้นที่ในการเฝ้าระวัง ควบคุม และป้องกันโรคติดเชื้อโควิด -19 โดยเฉพาะความเสี่ยงในการรับมือกับการระบาดระลอกใหม่ ซึ่งการจ่ายค่าตอบแทนค่าเสี่ยงภัยเพิ่ม เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานเชิงรุกให้มีประสิทธิภาพ ขณะที่นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวว่าที่ประชุมยังเห็นชอบในหลักการให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติงานในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้รับเงินตอบแทนกรณีพิเศษ ในลักษณะเงินเพิ่มพิเศษรายเดือน เป็นระยะเวลาทั้งหมด 7 เดือน วันนี้ครม.ก็ได้อนุมัติงบกลางประจำปีงบประมาณ 2563 รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น วงเงิน 677.79 ล้านบาทสำหรับเบิกจ่ายเป็นเงินเพิ่มพิเศษรายเดือนจำนวน 7 เดือน ให้แก่กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ รวมทั้งสิ้น 273,321 คน ใช้ข้อมูลในระบบสารสนเทศเพื่อการบริการงานกำนันผู้ใหญ่บ้าน ณ วันที่ 1 กันยายน 2563 โดยกำหนดนะครับให้จ่ายเงินเพิ่มพิเศษรายเดือนตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือนกันยายน 2563 รวมทั้งหมด 7 เดือน โดยแบ่งออกเป็น 2 ระดับนะครับ ได้แก่ 1. สำหรับกลุ่มกำนันและก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับ จะได้รับเงินเพิ่มพิเศษคนละ 500 บาทต่อเดือนนะครับ รวมเป็นเงินทั้งหมดนะครับ 259.54 ล้านบาท แล้วก็กลุ่มที่2นะครับก็คือจะมีแพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ รับเงินเพิ่มพิเศษ 300 บาทต่อคนต่อเดือน รวมเป็นเงิน 418.25 ล้านบาท นี่ก็เป็นเงินพิเศษนะครับ ที่ทางคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้กับกลุ่มบุคคล 7 กลุ่มนี้นะครับ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการต่อสู้กับโควิด -19 รัฐบาลก็เลยมีมติให้ผลตอบแทนและก็เยียวยานะครับ รายละเอียดตามข่าวที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผมทนายไอทีก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ